พาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันแต่งชิงแล้วนัดพระเอกไว้ค่ะเห็นเขาบอกว่าจะเปลี่ยนแนวมาอยู่ฟงอยู่ฟางนี่ไงติ๊กติ๊กเจ็ดสาพี่มาสวัสดีครับผมช่วยพี่ดูครับผมแต่ระวังหน่อยนะครับสูงอายุแล้วใช่ไหมพี่ต่อให้ก็ได้เดี๋ยวคุณมาทําอะไรมาอยู่ฟางมาทําอะไรคุณไม่เปยนี่นี่แล้วเหรอเนวิเกตติ๊กอะ ก็นีเวเกติกก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยครับผมจะพาพี่ม้าเนี่ยครับมาเปิดโลกอีกแบบหนึ่งครับโลกแห่งฟาร์มโคนมครับเป็นคนรักสัตว์เหรอเออใช่ครับผมก็ปกติแล้วผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยครับที่ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของผมเลยเนี่ยครับคืออาชีพของการทําฟาร์มโคนมจริงเหรอจริงครับผมโหมาอยู่กับวัวอย่างนี้เลยเนาะครับผมเออพี่มาครับเต้นจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในฟาร์มเนี่ยครับเราต้องทําความสะอาดนิดนึงครับฆ่าเชื้อโรคครับพี่มา นี่เรามีอะไรกันนะเราทําอะไรกัน building strong family เอ,อ่อฟาร์มที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่มีคุณภาพฟาร์ม uh huh. หนึ่งนะครับ uh huh. แล้วก็ผลิตนมค่ะ uh huh. ครับผม uh huh. เพื่อส่งไปยังโฟมอสโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราก็จะต้องมีการเลี้ยงวัวน,นมแล้วก็รีดนมวัวกันอยู่ที่นี่เลยใช่ปะ่ะใช่ครับผมอันนี้ uh huh. เป็นวัวเพศเมียทั้งหมดนะครับเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเวลาเขา พัดสันวัวนมที่ดีเนี่ยเขาดูกันยังไงอ่ะต้องดูหลายอย่างนะครับคือขั้นตอนต่างๆเนี่ยครับก่อนที่จะมาเป็นน้ํานมดิบเนี่ยครับที่จะส่งต่อไปในกระบวนการผลิตต่อไปเนี่ยครับก็ต้องเกิดจากในหลายๆกระบวนการด้วยกันเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของโรงเรือนนะครับความสะอาดสะอ้านการดูแลต่างๆเชื้อโรคต่างๆเครื่องรีดนมวัวนะครับเอ้าเราไม่ใช้มือรีดเหรอในสมัยใหม่นะครับ ก็ในวิธีการผลิตเนี่ยครับคือเราได้ได้ความรู้มาจากทางประเทศเนี่ยท่านแหล่นะครับ <c oughs> แล้วก็ที่นั่นเนี่ยครับก็จะสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับรวมถึงในการรีดนมวัวด้วย <c oughs> เราใช้เครื่องในการรีดเพื่อนในการปลอดเชื้อครับ<อ>ในทุกๆขั้นตอนเนี่ยครับเราต้องปลอดเชื้ออันนี้ครับออโคต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรียกเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าพันขาวดําพันขาวดําอยากไปดูที่รีดนมวัวจังเลยเชิญเลยครับพี่มาครับ แบบว่าบรรยากาศดีมากเลยฟาร์มมาอยู่ติดเขาอย่างเงี้ยใช่ครับอากาศดีมากๆเลยทีเดียวฉันสงสัยว่ามันวัวมันทำไมอ้วนได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจนี่คือบริเวณที่รีดนมวัวใช่ครับอันนี้คือโรงรีดของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่มาร์เนี่ยครับรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งครับฮะซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่เลยครับชื่อพี่วรพงศ์ครับนี่พี่วรพงศ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะหุยยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะโอ้มาทําฟาร์มแล้วเก๋จังเลยับ พี่วรพงศ์เนี่ยครับจะสามารถอธิบายในการรีดน้มบัวให้กับพี่มาฟังได้เอาเลยเอาเลยดิฉันชอบมากค่ะอย่างนี้นี่นมนมนมกําลังแบบว่าเยอะมากเลยพร้อมที่จะเลี้ยงพร้อมเลยใช่ไหมมันเป่งมากเลยอะเนาะแล้ววิธีการทําไงฮะตอนแรกก็คือเราต้องต้องล้างทาความสะอาดก่อนฮะเสร็จปุ๊บเราก็เอาผ้าผ้าสะอาดเช็ดเช็ดนวดกันอันนี้ก็คือน้ํานมมันลงมารอที่เต้าครับอ๋อหลังจากนั้นก็คือเราจะจะบีบ บีบลงมาที่ที่ตัวนี้มาเช็คดูว่าน้ำนมสีปกติหรือเปล่าให้ผุกลองดูซิบีบนมเป็นป้ามาเอ้ได้อะทำไมอ่ะโอ้ยทำไมทำได้อ่ะไม่อ่ะไม่ได้อ่ะนน่นี่ไงบีบแล้วไม่ได้อ่ะตอนนี้เขาใช้เครื่องรีดแล้วครับจะดีกว่าหรอดีดีกว่าครับตัวนี้เป็นเป็นชุดตรวจเป็นเหมือนชุดชิดนะครับคือตัวนี้มันจะทดสอบไ้ว่าน้ำนมของเราเนี่ยมี เซอร์ไม่เลือดขาวมากน้อยแค่ไหนครับไม่เลือดขาวมาก <c oughs> ามาก็จะเป็นนมที่ไม่ดีถ้ามีมากสีไม่จะออกมาเป็นยังไงะคะรับลักษณะความหนืดของของตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปถ้าผมมาแกว่งอย่างนี้แล้วครับมันจะเป็นหนืดขึ้นมาเลยครับเป็นเหมือนวุ้นครับแต่ถ้าถ้ามันเป็นนมที่ดีมันก็คือมันจะมันก็จะไม่เข้มข้นหนืดแบบั้นมันจะไม่หนืดครับมันจ,จะกิ้งกิ้งได้แบบนี้เลยครับอันนี้ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ใช่ไาายยาด้ดครับดูดได้เลยทันที นี่พอเสียบเข้าไปมันก็คือดูดเลยใช่เปล่าครับใช่ครับนะครับน้ำมัน่หอกาอ้ยนี่ไงมันมาแล้วใช้เวลานานขนาดไหนฮะที่จะได้หนึ่งถังเนี่ยห้าถึงเจ็ดนาทีไม่เกินเจ็ดนาทีอ๋อห้าถึงเจ็ดนาทีเท่านั้นเองครับวันหนึ่งเนี้ยเราจะต้องดูดกันสักกี่ตัวคะถึงจะได้ตามปริมาณที่ต้องการต้องเรียกอยู่สามสามตัวครับแล้วได้กี่ปริมาณเยอะไหมฮะกิลลิตรวันหนึ่งได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบครับ หลังจากที่เราถอดเครื่องออกมาแล้วนะครับเราก็จะจะจุม่มจุ่มด้วยน้ํายาจุม่มเตาเพื่อให้น้ํายานี้ไปเคลือบไปที่บริเวณหัวนม,มครับอโอเคอุ้ยอ,อ๋อมันจุ่มให้เลงเสร็จเลยหรอทีท<า><า>่มาทำคอราเราจะรีบทำควัวเนี่ยครับ,รบเราก็ต้องทำคามสะอาดเตา ได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคเก่งมากเนยหัวที่สุขภาพดีนี่เราดูยังไงอะคะครับก็คือเราเราก็ดูจากที่ตัวตัววัวนี่แหละครับดูรูปร่างลักษณะของมันครับรูปร่างลาักษณะดูที่การกินแล้วก็ดูที่เท้ามันดูที่กลีบมันครับถ้ากรีดที่สุขภาพดี<ก>เราจะดู ลักษณะมันจะไม่ยาวจนเกินไปออก็คือต้องเสมอเท่ากันหมดครัซึ่งถ้าลักษณะกีบดีมันก็จะทำให้มันเดินได้ปกติสามารถไปหากีนอะไรได้เข้าใจแล้วนะฮะก็เหมือนกับเล็บของคนอย่างเงี้ยครับเออถ้าเล็บขบก็ใชเคริมไม่ดีมีเช่นตัวนี้นะครับก็คือลักษณะกีบจะหนาขึ้นมานิดนึงและอย่างตรงนี้ก็คือมันเป็นรอยที่มันเคยกันแล้วมันก็แตกขึ้นมามันก็แตกมาครับเราก็แก้ไขได้คือเราจะเอา อุปกรณ์มาปาดมาเหมือนเหมือนเป็นมีดตัดเล็บอะครับอ๋อเหมือนตัดเล็บแต่งเล็บใช้ไหมครัมันก็เหมือนกับรองเท้าที่ส้นไม่เท่ากันใช่ครับเราก็ปาดให้ต้องตัดให้มันเท่ากันตรงไหนที่มันเกยกันเราก็ต้องเอาออกครับก็คือให้มันเท่ากันเสมอกัน มาดูฟาร์มขนาดนี้แล้วเนี่ติกต๊กติ๊กคิดว่าติ๊กเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของฟาร์มต่อไปในอนาคตได้จริงหรอถ้าสําหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาจริงเอาจังอะไรขึ้นมาเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถหรอกแล้วอย่างผมเนี่ยผมชอบแบบนี้ครับใช่ไหมเราเราชอบแบบอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับคือผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วความจริงแล้วอาชีพทุกอาชีพเนี่ยครับไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยากอยู่ที่<ะ>ว่า เราอยากจะใฝ่รู้มากน้อยขนาดนั้นใจกับมันหรือเปล่าใช่ครับเป็นต้นหาที่ทางหรือยังนะแห่งนี้ก็ดูดีนะก็ผมก็รอว่าถ้าเกิดว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยว่าไหร่เขาเซ้งเมื่อไหร่นะผมจะท้าทางท้าทางเจ้าของฟาร์มเขาจะเซ้งย่างนะเขาเขก็รักเหมือนกันนะก็เรามองเขาแบบเขาคือแบบคนรุ่นใหม่คนหลงไฟแรงนะครับแล้วก็แล้วก็เขาเอาจริงเอาจังด้วยครับมากเลยแล้วก็ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟาร์มแห่งการเรียนรู้ เพราะว่าเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาเรียนรู้ในคราวนี้นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยในการที่เราทาฟาร์มโคนมเนี่ยมันมีรายละเอียดปีกย่อยอีกเยอะนะครับที่ดูนะครับกว่าที่เราจะได้น้ํานมดิบที่มีคุณภาพเนี่ยเราต้องใส่ใจอะไรต่างๆด้วยดีเทลรายละเอียดเยอะมากเยอะมากเยอะมากเลยทีเดียวกว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคใช่เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะฮะสนับสนุนมากมากเลยทีเดียว ส่งสิ่งที่ดีสู่ทุกคนในครอบครัวครับโอโ้อันนี้เป็นเรื่องสําคัญยิ่งเรามีลูกเต้าแลยเนาะครับผมใช่ไหม <c oughs> ทองดีๆมันก็จะต้องให้กับลูกกับเต้า <c oughs> ยังไงก็ ขอให้ทําได้ประสบความสําเร็จอย่างที่ตั้งใจหมายเนี่ยเราจะเห็นติ๊กนะไปอีกรูปแบบหนึ่งจากที่แบบไปอยู่ในป่าต่อมาก็จะมีความดูเท่มากๆเลยเธอดูเข้ากันมากเ <c oughs> นี่ยมันเข้ากันมากเลยทีเดียว <c oughs> เออนี่มันคือทางของชาย <c oughs> เออนะเอาขอบพระคุณติ๊กมากขอบคุณมากครับพี่มาครับขอบคุณมากสนุกมากครับได้ได้ความรู้เยแยมากมายเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวกลับไปค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมสนุกจริงๆดยวจะไปบอกลูกสาวกับน้องสาว